ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ เราจะใช้เวลาในการอบรมค่ายหนึ่งภาคทฤษฎีเนี่ย เจ็ดวัน นะครับ เป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่งวัน ทรงกลมท้องฟ้าสองวัน ระบบสุริยะสองวัน แล้วก็ Astrophysics สองวัน ทีนี้เมื่อเข้าสู่ภาคสังเกตการณ์ ภาคสังเกตการณ์เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ระหว่าง ส่วนใหญ่จะเป็นสามวันสองคืน เป็นอย่างน้อย ถึง สี่วันสามคืน นะครับ สี่วันสามคืน นะฮะ เดี๋ยว ดูตารางค่ายสังเกตการณ์นิดนึง ครับ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขยายขึ้นหน่อย โอเค อันนี้เอาของ ของปีที่ผ่านมาเลยนี่นะฮะ